อันไหน
กินน้ำปลา
ได้ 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 ได้
แต่ว่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊สีเป็นแม่ครัว
เอาพี่เหรอ
เออ เขาในเฮือนแล้วกินในเฮือน
กินในเฮือนเหรอ
ให้บ่าวลีโอเป็นคนยกนะฮะ แต่ว่าติบข้าวเพิ่นเอาออกแล้วบ่
สะดุดเรื่องนี้เลย
นี่ยัง
เฮ้ย ผักเจ๊สี
ผัก
ผัก ผัก ผัก เออ
อันนี้เอาไปเมื่อเช้าไหมนะ
อัน
ไปเมื่อเช้าบ่
ใช่จานอ่ะบ่
เฮ็ดหลายตัว
มาพี่น้องกินข้าวแลงร่วมกับพ่อกับแม่นะฮะ มื้อนี้
กินข้าวนำเด้อ
สบายดี
สวัสดีจ้า ได้กินข้าวด้วยจ้า
มาเจสซี่เข้าเข้า
อันโฆษณา
โฆษณาในการตัดคลิปเนาะพี่น้อง
แดงเลยนะ คันอิตาเลียน
เหรอ
ของเจ้านะ
ของข้อยนี่สิติด
บ่กล้า
เพราะว่าเสียงดังเด้ เอาลงมือเลย
บ่ต้องเข้ามาเบิ่ง บ่ต้องเข้ามาเด้อ นั่งอยู่หั่นน่ะเด้อ
มาเพื่อ
มือเลย
เอาลงมือ ลงมือ เอานั่งเลยเจสซี่ เสียบแบต เอากิน กิน กิน กินนะพี่น้อง
ตัวนี้บ่ทันเสียบ
กะ
ให้เจสซี่มา
มื้อนี้ก็ได้ลาบหมูเนาะพี่น้อง เบื่อซื้อหมูมาประมาณ
บ่หนัง
2 โลนี่แหละ ไว้สู่หมูกินนะพี่น้อง ก็เลยซื้อหมู
มื้อนี้จักสองสามมื้อผู้ใด คุณพ่อคุณแม่เอ้ย สิไปบุก
ยินดีต้อนรับคือเก่า
ปุ้ยปุ้ยปุ้ยบ่ ว่าสิพากันมาสามข้าวซอยนี่มันสิคืออยู่บ่
มันสิบ่มามุ่นเขา
เต้นเดียวเขาบ่ว่า
ส่งพอคืออยู่บ่
เขาสิงามหรือเขาสิตาย
บ่อันแต่ว่าปีงหลายก็บ่ลงเลย
ก็บ่ได้ย้านปีกไปเสีย
บ่ได้ว่าหยัง
เจ๊ตุ๋ย เจ๊ตุ๋ย มื้อนี้นอนอยู่เฮือนพ่อบ้านใด
จ้า
รู้สึกว่าสงบเสงี่ยมนะ
ข้อยแฮงกะตึงเหงานอนอยู่ตั้งแต่มา
มาพี่น้อง เล็กสิขออนุญาตตั้งกล้องไว้ก่อนเนาะ
เรามาตื่นมื้ออันเข้า
มืดนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิไปมุ่นเข้าแซ่
ไฟบ่ค่อยสว่างปานใด
ยังสองดอนบ่ดอนไง
ไอ้มากอะโหดเนาะ คือแสงหูแสงตา
มาเฮกตาร์หนึ่ง เออ บ่ฮอด
บ่ฮอด
9,000 ปลาย เกือบฮอดเฮกตาร์
เฮ็ดนาเนาะ มันพาเปลืองเนาะที่
จะหาหยัง
เออ
เออ ตั้งไว้อยู่
เขาเรียกว่าเฮาเป็นร้อยค่ะ
นี่ซอยใส่น้ำนี่น้ำเลย
ยับมาใหม่
เอาบ่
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 ต้องกินเค้ก
กินบ่ได้เลย แสบกระเพาะ
มันแสบกระเพาะ มันไปตรวจมานะ พ่อ
พ่อยัง
อ่ะ กินคือเก่า
กระเพาะเป็นแผล
กระเพาะเป็นแผล
หิวไปทางใดกินตำหุ่ง
ก็กินกับอะไรกินคือข่อย
อันนี้นะ
เอาจะบ่
เพราะท่านออกฤทธิ์ไง
อืม
มันบ่ทันออกฤทธิ์มันยังแบบ
เขาล้างไม่ได้ตอนเขามาขายนี่
กินโลดลงไปล้าง
จากแล้วบ่ทันได้ล่างได้มา
กินแล้วนะมันสิเป็นไงเด้
เขาล่างต้นมันเลยบอก
น้องไงครับ
เขาล้างแล้วนะ
ใส่แต่ยาขาหมดซื่อ
ก็จะอยากกระมดตรงจะปวด
บ่เฮาอยู่ในอีแม่อีแม่เราซื้อยา
ผักดองมากินกับลาบแซ่บ
ยาดำให้กินตลอด
ยายังก่อน
ยาดำไก่กระเพาะ
ยา
เฮาก็เป็นกระเพาะคือกัน
เธอจำแบบเขามาขาย
แต่เฮาก็กินยา
ยาไข้ปักเซ่ได้ยาดำๆมันนั่น
ยาดำดำ
คนมันป้า
กินกระเพาะกินเผ็ด
มีเขามาขายใส่กระลังเบี้ยขี่รถจักรมา
เอออย่านะ
ยาดำๆห่วงยืนกล่องแล้วก็กิน
เวลาเฮ็ดกับข้าวเราก็บ่ได้เว้าได้ว่าเผ็ดเราก็นั่งกินจังซี่แหละ
อ่ะเขาจะเอาเห็ดเป็ด
กินข้าวเองเขาบอกให้บอกกัน
เบาคือเก่า
คือกัน
ที่กับบ่ได้เว้าแต่คำที่ช่องนี่เว้า
กินแล้วเนาะแต่ก็แบบฟ้าวว้าวเผากินนะแบบบ่ค่อยได้เว้า
ตะกี้พ่อแม่เพิ่นก็สิให้เว้าว่าเพิ่นว่าให้กินข้าวที่เว้ากันเพิ่นว่า
ครับ
กะล่ำกะเล่าพังว่ะ
ก็พูดว่าแต่น้อยน้ำกันนะ
แต่ข้อมือนี่แต่คำที่ช่องนี่บ่เว้าบ่ได้
คิดต้องมาเว้าเนาะถ้าว่าคำตั้งกล้องซื่อๆคันเว้าอันคันนั่งซื่อๆอยู่ก็ FC ก็ถามมาเลยว่า
คลิปใบ้บ่
คิดใบ้เหรอ
แต่ฉันอ้อยน้ำกันกับกังถ้ากินข้าวเขาพูดมาว่าแล้วเขาพูดมาว่ามันสดเอาสดเอาข้างในเข้าไปแล้ว
บอกกับพังเนาะ
เขาก็ไปแล้วเขาบอกว่า
บ่เข้ามาเนาะ
มันเห็นหลายคนบางทีก็บ่เข้าเลยคันเฮาบอกกันอยู่แต่ในเฮือนนี่ว่าไอ้มึงนอนเฝ้า
บ่ล้มแล้ว
ประมาณบ่อายุแบบจะอาบน้ำจังบ่
เอาไปยังพิงไปบ่
อุ่นอยู่คนอ่านมันออกมาข้างนอกเป็นลม
มันคันแบบมันบ่ล่มนะมันอันใครแน่อาบได้คันว่าล่มมาเลยเว้ย
ก็ว่า
ลมเอาขี้ฝุ่นขึ้นอุ้มอุ้มอุ้มขึ้น
มันก็ลงมาขึ้นอย่างนี้เพื่อนกันเนาะ
หน่อยสังกะสีเหลืองขึมเพิ่มอยู่บน
อันต่อบ่แน่นคือปื้อเลยนะ
ก็ไทยมันบ่มีรถแล่นอยู่
รถใหญ่
เพื่อนข่อย
รถหลาย
เพื่อนจนเป็นสีมนออกเลาะ
บ้าน
อ๋อตักเซิงหัวว่าหลุดหลุดมา
รถใหญ่บ่ค่อยแรงคือทางพุ่นทางพุ่นมันจำกว่าคูเฮือนรถใหญ่
พูดเอาง่ายเนาะ
รถเงินบ่ได้มัน
เบิดบ้านนี่จังหลังคาจะมีรถเนี่ย
มันก็
คนที่มีรถมันไว้หลาย
เดี๋ยวทาของเอซี่ก็จะขึ้นมาดูๆนะ
2027 อัน 27บ่
ไปแล้วแต่จักทาง
ทางลาดยางฮอดบ้านแต่ก่อน
ทางลาดยางก่อน
ทางลาดยางสิจักแล้วบาดนี้จะยามไหนเลย
เอ้า เว้าเผื่อไว้มันบ่ได้จักเทื่อแล้ว
มันแล้วเท่านั้นนะ
ว่ามันมีซะ ในปัวใหม่ก่อน มาปัวเสือจี
เนาะ
แม่นบ่เสีย
ปลาหมูขายหน้าได้บ่
ครับ กลับมาอยู่ในเที่ยวกันเลยปัวใหม่ครับ
แพ้สูงไง ตัวโตอยู่เนาะ
แผนสูง ปกติเขาโกนมันนั่นแหละ
แต่มื้อนี้มันยังอยากหลอกเขาโกนเนาะ
บ้าบ่อันมาเปิดหน้าผากปิดปากอะไรเขาอยู่ห้องไปอยู่ได้
แต่ว่ามันปากแรงดีเนาะ
เราก็บ่เปิดให้เพิ่น
แล้วก็บ่เปิดเลยนะ
บ่าวเจ้าก็ไปจู่โจมเราโพดแล้วก็อายเลย
หมวกเราก็ยังบ่ถอด แฮงปิดหมวกลงหัวเราล้านเดียว
บ่ ข่อยเบิ่งคักแล้วแต่เครื่องมัวนะ
แม่นบ่
แล้วแท้บวชซื่อ
แค่หน้าไฟก็คือแท้อันนั้น
เครื่องเปิดออกมาแล้วเขียวแล้วอันว่องนี้ เราเลยบ่เปิด
ว่องไข่อยู่ก็แล้วอย่าวืบออกนะ
เราบ่เว้าครับ เป็นจังได๋ล่ะสร้างแขวเยินแขววองเขาสิพาไปเฮ็ด เปิดมาโลด อยากบ่เปิด
เอาเขาต้องตบนี่อยากไปอยู่เบิ่งคักเอา
แต่เป็นตาแพงเนาะ เหมาะสมกับแม่เสี่ยวเฮา
ก็เบิ่งแต่โปรตีนมัน
เบิ่งพอดามเนี่ยเนาะ
เบิ่งแต่หัวจนติด
เอาว่าให้เบิ่งว่าโปรตีนก็ว่า
เออ เบิ่งแล้ว
เป็นจังได๋
มันเดี่ยวหน่อยนึง
เขา
ขอโทษเด้อ
คันมาก็ยันเดือคนละประมาณ
ออกมา
โอ้ย มากันทาง
ไปสวน
บ่มาดอกมัน
อยู่สวนมัน สวนมันมันหลาย โทรถามป้าเมื่อวานว่ามันลงมามื้อนี้
ไปนั่นตั้งแต่เฮือน
มื้ออื่นเพิ่นอาจจะได้เอาของฝากไปให้น้องมัน
เขาว่าป้าว่ามื้อเขาดำหน้าเหนือระดับมันหน้านะหน้า
เขาแบบหน้าที่แค่นี้เนาะ ที่เนาะ
ลำนาแซงถี่นะ ถี่ยิบเลย ลำนาปีละห้าง
สิพากันออกนา
ดินมัน
ทางได้สามมื้อก็บ่
ตำบักหุ่งบ่มื้ออื่นเท่าใด
หงบ่มีทันเลย
มีแต่ของป้าแหละ
ของป้าแม่นของเรียกแล้วของเราเลย
ขอซื้อละแล้วมาหุงพันแลนเรา
เออมาเล่นกับตำแซ่บ
มันแซ่บเราแบ่งมากินสุก
แป้งกินสุกเท่ากับบ่เอาไปตัวมันสิสุก
ไปแล้วได้ไผก็บ่มักมาหุงเขามาลก
โก๊กอันนั้นเลยจ้ะโก๊กขับปนุนินแล้วลงนี่บ่
มาหุงสุกนะสุกให้ไก่กิน
มันจะไก่บ่อึ่งแล้วกินมาหุง
ไก่ก็แห้งมากสั่น
กินเลยนอนอาบน้ำเอ้ยอาบน้ำเนาะ
เอาบ่ถึงว่า
คนจักชื่อแล้ว
โอ้
จักชื่อแล้ว
ชื่อหยัง
กินไก่จะว่าให้เราตื่นเนาะ
ชื่ออึงหรือชื่ออึง
ชื่อลิน
แบบน้ำ
มันบ่แม่น
คอยลงไปคุณแล้วคอยเปลี่ยนซื้อ มันก็ออกมาติดปากเลย
ซื้อแต่ว่าก็เสีย
ชื่อเพิ่นก็เวียงสวรรค์มันหลายชื่อ
ชื่อจริงๆอะ
ซื้อเข้า
ชื่อเขาโรงเรียนเวียงสวรรค์
ชื่อ
จังหวะไปเปลี่ยนบัตรบัตรนี่แหละจะให้เขาใส่นามสกุลให้เขาบ่ใส่ให้
ให้สิซื้อเขาเย็นที่เจ้าได้แขนกันเล่นเจ็บ
ไปย่าง
เดี๋ยวชื่อเล่นให้แบบนี้เบอร์ชื่อจริงให้แบบเจ๊ก
เจ๊ก
บอตอนตั้งแต่มื้อที่ข่อยเกิดน่ะข่อยก็ขาวกว่าหมู่แม่นบ่แม่กับพ่อก็เลยตั้งชื่อให้ว่าเจ๊กจังซี่
ว่ามัน
ชาวบ้านชาวบ้านยังมาเบิ่งอะแบบเขาบอกว่าชื่อจังซี่ให้มันเด้อเพราะมันขาวเขาว่าจังซี่นะก็เลยตั้งชื่อจัง
มันค่ำ
คือเวียดชื่อเจ๊กบ่
อืม
อันนี้ก็คือกันและนี่จังน้อยหันให้เก่งกันห้องอึ่งเลย บ้าเพิ่นนั่นแหละใส่ชื่อให้
จะมาตั้งชื่อเจ็บตะแอก
เพิ่นให้เก่ง
ให้เก่งกันเฮาะให้พให้ดังใส่อูจนขาด
อืม
ไวค่ะ แล้วก็ท่านก็อึ่งคนนี้ก็อึ่งละบาด
ห้องดัง
มันจะกระฟังเอาแต่เสียงอึ้งยามฝนนั่นแหละ
ใครแน่บ่แม่นโพดเนาะ
อืม
อืม
อืมพี่คำก็จุดเสียว
ทำบาน
แต่กินข้าวกับ
ไม่ยากครับกินนี่เลยเนาะมันนี่นะ
ได้กินข้าวกับพ่อคุณยายบ้านเป็นยังไง
เออแซ่บเลยเนาะ
คอยกับเทื่อแรกเลย
ได้ขึ้นเงินประบาลบ่
บ่ได้ขึ้นเขาซื่อ
ก็ไม่มีแล้วของประบาลบ่ได้มี
แต่แซ่บคือเก่า
บ่ได้คือประบาลทางพระเจ้าได้
อยู่นะ
บ่
เอา สิยา
ว่าเด้อ เคยเพิ่นไปแหละ
อิ่มแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวมาอีก
คุณทอดคุณบ้าอะไรเว้ย
อ้าว เอาลองกันเนาะบาดนี้
เสี่ยวจะกินแล้วแม่ก็อิ่มนะ
เฮ็ดพาเฮ็ดหลายเพิ่นบ่กินบ่หลาย
โย ชมพูเฮ็ดแต่มันมืดนะ โอ้ย หัวมัน
เออ น้ำอยู่ในตู้เย็นนะ น้ำ คันบ่นั้นกันนั่นแหละ
ได้กินข้าวแล้วสิออกไปนั่งข้างนอกกันนะพี่น้อง ให้พ่อใส่
มันก็มีสั้นแหละ แต่เก่าของมันเสื้อได้ มันจะเสื้อมันนะ
เจ้านี่ก็สิได้อยู่จัก แต่เฮา
ได้อยู่
ยันบ่ได้
โตที่ที่เจ้า
ในตลาดบ่มี
อันนี้กินเหมือนกัน
สั่งตัดได้นี่นะ
เอา
ในตลาด
มันเข้า
แม่กับ
อยู่บ่
<laughs> สีนี่เราอันคืออยู่ดอก
ในตลาดบ่มี
สั่งตัด
อ้าว เป็นบ้าแห้งเลยพอดีก็ดี
เฮาละว่าพอดี นั่นดิ
นี่เยอะเกิน
หน่อยหนึ่ง
แขนครับ
พอดี
โอ้ย มัก
พอดีแหละ
พอดีค่ะ
ก็แต่กระโต เออกระโตก็พอดี
ข้อยก็สิ้นสองผืนเพิ่นซื้อให้นี่
แม่ก็ไปเย็บมาใส่
ยิบนี่แม่ก็ได้
เย็บมาใส่
นั่งง่ายก็ยิบ
พอดีเป๊ะเลยนะพี่น้อง
ในตลาดสว่างหาถึงพูด
ซื้อได้ใช้ใส่
สั่งเขาตัด
เออ
1,500 ได้นี่แม่ เสื้อตัวนี้พันปลาย แต่ว่าเฮาใส่แล้วมันบ่คือ เฮาก็เลยมาให้อีพ่อ ได้ของฝากมาให้พ่อกับแม่นะพี่น้อง แม่ได้สิ้น พ่อได้เสื้อ ตัวยักษ์ใหญ่จักหน่อย
แล้วตลาดมันบ่มี
อิหยัง ชุบชิบชุบชิบกันอยู่ทั้ง
เป็นซองยังว่า
อันนี้บ่ บ่อนนอนเนี่ย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเอาออกมาดีกว่า
มุ้งเด้ซะ เดี๋ยวหามุ้งมากาง
โอ้ย บ่ต้องกางมุ้งนะ
ยุงใด
ยุงใด
นอนเบิ่งลองเบิ่งซะก่อน ถ้าบ่ได้กับกาง
ลมปานนี้สิมียุงบ่
นี่ กางโลด
เอาอีกแล้วตัว กินแล้วกับโต๊ะ
โอ้ โอ้ เพิ่นกินอันมันเผา
จะว่าหกหมุนอยู่อันนี้นะ
บ่คันอันนั้น ดึงให้มันถึกห้อง นอนนำกันบ่
โอ้ย มันบ่ได้มียุงดอกลมป่านนี้นะ
พยายามมันยุงเฮ้ย
โอ้ย แยกไปแยกมา นอนคนละมุ้งบ่
เฮ็ดสองมุ้ง
ข้อยนอนอยู่เฮือนก็บ่ได้กางมุ้งจักเทื่อ
โห
เบิดปียามฝนก็บ่กาง
กาง ต้องกาง เพราะว่ายุงหลายเฮือนข้อยนะ
ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่ง
กางโลด กางโลด
นี่ไง บ่ มันนี่
อันนี้ อันปั้นข้าวจี่นะ ของผู้ใดแน่นำ คือมาเต็มถุงอะยะอยู่นี่
โอ้ ไปเมาอันในเวียดนั่นแหละเนาะ อันนี้ค่ะ
เอาเก็บนะแม่ จะให้ไผแน่
อยู่บ่อนอนก็บ่ได้เคยกางมุ้ง
จักไปทางใด
ต้องบ่ได้ต้องบอกให้มุ้งอยู่นี่นะ
เพิ่นสิมาผากหลานๆ เพิ่นมั้ง
ข้อยก็ลืมเลย ข้อยก็ลืมเลย ข้อยสิถามอย่างว่า
เมือนะกา บ่าวอึ่ง บ่าวอึ่งนะ
เออ
บ่าวอึ่งไปเซอร์บ่เบะ บ่าวอึ่งไปเซอร์
หกถุงนี่เท่าไหร่น่ะ
55
หกถุงนี่ 55,000
เขาบ่ได้ 5,000
แม่นบ่
เออ
เขาขายตัว 10,000 เด้
แล้วเจ้าสิไปให้ไผแน่นี่นะ
ตลาดในบ้านมันเคยแม่เราไปซื้อบ้านนะ
เออ มื้ออื่น อ้าว มึงบ่ได้จงมันกินไว้กูบ่
มีจงแล้วลืม
เลยแต่ได้กินได้กิน
มีแต่รถไว้
เจ้าก็อันปิ้งให้เราใหม่ติ ใส่บาตรบ่แม่มื้ออื่นเลยนะ
บ่ละฮอดวัด
ฮอดวัด
เออ โอ้ เพิ่นจกผ้าห่มเพิ่นออกมา
อันนั้นเต็นท์บ่
ผ้าห่ม
เออ ถ้าพูดถึงมันมีเต็นท์ก็บ่ต้องกางมุ้งก็ได้ ได้นอนเต็นท์ก็ได้ ที่ถึงกางเต็นท์อยู่
เต็นท์มันอยู่นา
เต็นท์อยู่นา
อยู่ในเฮือนมีด้างหนึ่ง อยู่หน้าด้างหนึ่ง
น่ะ
ในเฮือนก็มีด้างหนึ่ง
กางมุ้งอยู่แล้ว
ก็จะลืมเป็นเพื่อสิกางเต็นท์ บ่ต้องกางดอก อู้
กางมุ้ง
มันบ่สุด
แต่ว่าเฮากางมุ้ง
กางโหลด กางโหลดสินอนนอกมุ้ง
<laughs>
กองนี่ข่อยตดดู
มันอุกอ่างน้ำคน
ไก่มาสุกบ่
ไปพี่น้อง จักหน่อยจังออกไป
จุกหนึ่ง
ทางนอกบ้านเนาะพี่น้อง จักหน่อย
เมื่อกี้คือจังได๋อีก
จีจี มาฮอดปึ๊บก็หลอดไฟขาดปั๊บเลย เอ้ย สงสัยอยากได้อันหลอดไฟใหม่แล้วล่ะ
สงัดอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย เงียบสงัด เออ ก็บ่มีอยากเต็มอยู่
กะหลอดไฟนี่สองหลอดเนาะ ที่จะต้องซื้อใส่มื้ออื่น
ตายหมดละสองหลอด หลอดนี่ก็ตายนะ
<laughs> น้ำ น้ำ ต้อนรับเจ้า
มาฮอดก็
มาฮอดปุ๊บก็ไฟดับปั๊บ
ไฟมากกับสายไฟ ดอกไฟขาด
เอาย่างมึงดูไฟโซลาร์เซลล์นะ
เซลล์ก็สว่างสว่าง บ้านเฮาคืออินสิมอยู่ไฟอันโซลาร์เซลล์
นั่นแหละจังหวะ นั่นแหละเฮาอยากได้อยู่
พุ่นโซลาร์เซลล์ดวงนั้นมันหุ่งค่ะ
นี่ เฮาอยากได้อยู่ มันราคาใด
โซลาร์เซลล์ตามหมู่บ้าน
แม่น <laughs> อลิเดนแจ้
มันได้นะ
พูนบรรยากาศเนาะ
มันได้นะ ย่างหมาเห่าบ่
เออ หมาเห่าแท้เด้อในหั่นนะ <laughs> อย่าไปเด้อ
แต่ว่าบ้านเพิ่นมันสงัดดี
เงียบ บ้านเงียบดีเนาะ กินข้าวแล้วก็พากันออกมายืดแข้งยืดขาจักหน่อยพี่น้อง ก็ได้อาบน้ำอาบในแล้วก็สิพากัน
แล่น แล่นเอาเหื่อซะก่อน เพราะว่ามันหนาวเด้
พูด ไปผิงไฟนำเฒ่าพ่อพุ้นไป
บ่มักผิงไฟ
บ่มักผิงไฟบ่พี่น้อง
เสื้ออันนี้ก็บ่ได้ซื้อมามึงไง
บ่
เขาว่าคิดว่ามันสิหนาว บัดตื่นมา เพราะว่าหนาวแล้วก็บ่ได้เก็บเอาเสื้อผ้า เอาแต่อันตัวเก่าที่ไว้มื้อวานนี่ มีแต่ใส่แบบ
เซ็กซี่
หนาวพี่น้องเอ้ย เราจะได้ไม่ใส่ผ้าลมหนาวบ่
โอ้ เฒ่าพ่อเฒ่าแม่บ่าวน้ำหลิวกำลังพากันผิงไฟพี่น้อง มันก็เย็นๆ อยู่นะ อู้ ควันไฟ <coughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นบ่าวเอื้อก็สิไปหาซื้อหลอดฟงหลอดไฟอิหยังมาใส่
อ้าย เฮ้ย
ฮะ
มันเหี่ยไปไสนี่นะ
อะหยัง
ดอก
ดอก <laughs> บ่ฮู้คือกัน โอเคนะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันนะคะ ไปแล้ว สวัสดีทุกคน
ออกมาใหม่ๆ เลยนี่นะ
<laughs>
โบข่อยเหี่ยอันหนึ่ง โอ้ย เอาใส่บาตร
คางคก
เอ้ย
อิหยัง เตือนคากบ่ ใส่
นี่
เฮ้ย เว้าดีๆ เขาย่านดีเลย ไปสิว่าหยังกะ
มันต้องไปเหแถวพู้น ต้องไปตามหามื้ออื่น
ยังเฮียอยู่พูดแล้วยังมีบ่เห็นอยู่
เอาออกซะ
โบนะหิสิดะ ไปหานำหา
โห โพดโพ
ถ้าอย่างทางวัด